วันนี้ครัวชาวประมงขอนำเสนอตำถาดค่ะ ค่ะพี่ๆคะเดี๋ยวเรามาทานตำถาดกัน
Wow.
อร่อยมาก และปลากรอบที่อยู่ในมือกั้งนี้นะคะ คือตัวที่อยู่ในถาดนั้นเลยจ้ะพี่จ๋า
Wow.
สามารถนำมาทานกับส้มตำได้ ทานกับยำทำเป็นยำปลากรอบได้หมดเลยจ้ะพี่จ๋าหาซื้อได้ที่ส.ประเสริฐวารินของฝากจากทะเลนะคะ มีทั้งแบบงาและไม่งาที่กั้งถืออยู่ในมือนี้
Oh yeah.
500 กรัมนะคะ อันนี้เป็นแบบไม่งานะจ๊ะพี่จ๋า175 บาทค่ะ และปลากรอบแบบงานะคะ 500 กรัมจะอยู่ที่ 175 บาท เช่นเดียวกันนะคะพี่จ๋าเลือกได้จ้า และตำถาดที่อยู่ในมือกั้งนี้นะคะพี่จ๋าราคาจะอยู่ที่ 129 บาทต่อหนึ่งเซต ถูกมากพี่จ๋าสามารถเลือกตำได้ด้วยนะ
Wow.
ว่าจะเอาตำปูปลาร้าตำหอยดองตำไทยได้ทุกตำแล้วแต่พี่จ๋าชอบเลยนะคะ